เล็กสั้นไม่มั่นใจคลิปนี้มีทางออก สวัสดีครับสำหรับใครที่มีปัญหาน้องชายเล็ก น้องชายสั้น ไม่พอใจในขนาดแบบผมบ้าง เมื่อก่อนผมมีปัญหามากเลยครับ กับเรื่องขนาดน้องชาย ตอนที่ผมมีแฟนอยู่ คือผมมีแฟนกี่คนเขาก็บ่นว่าน้องชายเล็กบ้าง เอาไม่มันบ้าง เป็นอย่างนี้บ่อยๆครับ แล้วเขาก็เลิกไป จนทุกวันนี้ผมไม่กล้าจะมีใคร มันลำบากใจมากเลยครับ จนผมมาพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มขนาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจิ้งเหลน หรือว่าเจลนวด ผมก็ลองหมดแล้วครับ ไม่เคยเห็นผลเลย จนผมอะได้มาเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับ ซึ่งเขาใช้ Balance O อยู่ เขาจึงแนะนำให้ผมใช้ ซึ่งมันคือตัวนี้ครับ ผมอะได้ใช้มาเจ็ดวันจากปกติไซส์ของผมคือ สี่สิบเก้า แค่เจ็ดวันนะครับ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบสอง เลย แล้วพอใช้มาเรื่อยๆ จนตอนนี้เกือบ ห้าสิบสี่ แล้วครับ แค่ขวดเดียว สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มขนาดน้องชายให้ใหญ่ยาวถาวร ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ นวดเจ็ดวันใหญ่แน่นเต็มลำ